ไปงานบุญแต่ดันมีคนไปทำบาปค่ะ เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะคะอาศัยจังหวะชุลมุนเจ้าภาพกำลังแบบโปรยทานโปรยแบบ
อืม
ค่ะ
กำพริกอะ
อา
นะคะ กระเป๋าเจ้าภาพเปิดอ้าอยู่พอดี
อ๋อ
เหลือบไปเห็นก็เลยเข้าไปขโมยซองทำบุญในกระเป๋าเจ้าภาพเลยค่ะ
ค่ะ
กำพริกเผือก เออ นี่นะครับ
นี่จังหวะนี้แหละค่ะแขกเรือกำลังชุลมุนในวงกลมสีแดงตรงนั้นเห็นไหมคะ
ครับ อืม
นั่นกระเป๋าเจ้าภาพค่ะ คล้องไว้ที่แขนอย่างนั้นเห็นไหมคะ แล้วก็มีหนึ่งมือค่ะ
อา แล้วยังไง?
ที่เอื้อมมาแล้วก็ฉกเอาซองทำบุญนะคะ ซองงานทำบุญที่อยู่ในกระเป๋าเจ้าภาพเนี่ยแหละค่ะ นี่เจ้าภาพกำลังอุ้มนาคเข้าโบสถ์ล้วงกระเป๋าสีดำของแม่นาคนะคะ มีซองร่วมทำบุญเก็บเอาไว้ ผู้ก่อเหตุคงเห็นว่าไม่ได้รูดซิปก็เลยโลภค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดปางไม้ไผ่จังหวัดอุทัยธานีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านพักของผู้เสียหายค่ะ ญาติๆกำลังช่วยกันเก็บของหลังเสร็จงาน นางพรวิภาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นแม่ของพระค่ะ เล่าว่าผู้ก่อเหตุใส่แมสฉวยโอกาสช่วงชุลมุนล้วงกระเป๋าเธอคว้าแขนเอาไว้ แต่ผู้ก่อเหตุสะบัดแล้วก็วิ่งหนี เงินในซองเนี่ยเพื่อนๆร่วมทำบุญมาไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาท ผู้ก่อเหตุเป็นแขกไม่ได้รับเชิญค่ะไม่ใช่คนแถวบ้านแล้วก็ไม่มีใครรู้จักด้วยค่ะ
ช่วงจังหวะที่เราต้องเข้าโบสถ์ไปกับพระด้วยอะค่ะ ก็เลยแล้วไม่อยากมีเรื่องก็เลยบอกว่าเออปล่อยมันไปก่อนถือว่าทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นเลยค่ะ
น่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพแฝงตัวมา
คิดว่าคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ เพราะไม่เคยเห็นหน้าเลยดูแปลกๆก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอะค่ะ อยากคืออยากให้เขาหยุดไปเลยหยุดหยุดการกระทำอย่างนี้ค่ะมันเป็นมารศาสนามากค่ะ
ด้านพระกิติเมโทบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่รู้เรื่องค่ะ ท่านมาทราบภายหลัง ไม่ขอสาปแช่งผู้ก่อเหตุก็แล้วกัน แต่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริง ไม่นานผู้ก่อเหตุก็น่าจะได้รับผลกรรมที่ทำไว้เอง แล้วก็ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ
ค่ะก่อน
คุณผู้ชมคะ
ก่อนที่จะไปข่าวต่อไป
ยังไงต้อง ค่ะ
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านในภาคอื่น ๆ ถามคุณบีกำมราชเข้ามาคุณบีคะกำพริกคืออะไรคะ
ยังไง ๆ
กำลังจะเคลียร์พอดีนะคะ
เออ
ตอนตอนที่เกริ่นข่าวนี้ก็หันไปมองเพื่อนๆ เอ๊ะทำไมทำหน้างงๆกับคำว่า
เพื่อนก็คิ้วขมวดกำพริกคืออะไร
อืม
กำพริก
ก็โปรยทาน
ขออภัยก็คือเงินโปรยทานนั่นเองเหรียญกำพริกอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ยคือที่พูดไปเข้าใจว่าภาคอื่นก็เรียกแบบนี้ด้วยอ๋อ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้บ่ฮู้จักเน้อ ที่เจียงใหม่นี่บ่เคยได้ยินเลย
มันก็คือเงินเงินโปรยทานนั่นเองค่ะ
เออ อ๋อโอเค
อ่าแต่แต่ตอนนี้แต่พี่น้องทางภาคใต้ถึงบางอ้อไปนานแล้วนะ
ใช่ไง
เออ
นะคะ
อา เราก็ค่อย ๆ ตามไป
ใช่
อา
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ